เลขเด่นดาวดี สิบสอง ราศีประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกเก้า นะครับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็น สาม ราศีก็คือราศีเมษราศีพฤษภแล้วก็ราศีมิถุนนั่นเองนะครับ
อาจารย์แมนโหรพลังเลขไม่มีปลุกเสกวัตถุใดๆมีแต่เลขยามดาวเด่นใช้ไลเป็นกำลังใจให้ทุกราศี จะเลขนำโชคตามวันเกิดลัคนากำเนิดของใครจะดวงดี อย่าลืมกดไลค์กด subscribe สักทีเลขเด่นดาวดีพร้อมเสิร์ฟ ให้ทุกงวด
กลุ่มเฮฮาภาษาเลขเป็นกลุ่มสมาชิกตลอดชีพ จ่ายเพียงครั้งเดียว รับเลขเด่นประจำวันทุกวัน พร้อมเลขปิงปอง และวอลเปเปอร์มงคลฟรีครับ สนับสนุนโดย อลาดิน คอฟฟี่ ผลิตภัณฑ์กาแฟชนิดผง ซึ่งใช้เมล็ดกาแฟอาราบิก้าคุณภาพสูง ผสมกับส่วนผสมจากธรรมชาติ สิบสี่ ชนิด เหมาะสำหรับผู้ที่ชอบดื่มกาแฟเพื่อสุขภาพ สามารถเยี่ยมชมผลิตภัณฑ์อลาดินได้ที่เว็บไซต์ตามช่องคำอธิบายด้านล่างครับ เลขเด่นดาวดี สิบสอง ราศีประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกเก้า นะครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็น สาม ราศีนั่นก็คือราศีเมษราศีพฤษภแล้วก็ราศีมิถุนนั่นเองนะครับ ก็แบ่งเป็นคลิปละ สาม ราศีนะครับนะเหมือนกับงวดที่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น พี่ๆน้องๆรับชมอยู่นะครับ ก็ จะต้อง รอใครที่ไม่ใช่หนึ่งในสามราศีนี้นะครับ ก็อาจจะต้องไปรับชมอีกคลิปหนึ่งนะครับ เป็นคลิปอื่นนะครับ จะมีทั้งหมด สี่ คลิปด้วยกันนะฮะสำหรับซีรีส์เลขเด่นดาวดี สิบสอง ราศีนั่นเองนะครับ ก็เป็น แนวใหม่นะครับ เป็นเพื่อความสะดวกนะครับทำมาในงวดที่แล้วแล้วนะครับ ปรากฏว่านะครับพี่น้องชื่นชอบนะครับแล้วก็ได้รับการตอบรับที่ดีนะครับมาดูกันโหยอดวิวรวมเนี่ยเป็นแสนเลยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณด้วยนะครับ แน่นอนครับเราว่ากันที่ สาม ราศีในคลิปนี้นะครับเป็น สาม ราศีแรกคือเมษพฤษภมิถุนนั่นเองนะครับ เอาละนะครับเราว่ากันเลยนะครับเกี่ยวกับราศีเมษก่อนนะครับ ราศีเมษสื่อนำโชคครับ ราศีเมษและลัคนาราศีเมษนะครับ อย่างแรกเนี่ยให้พิจารณาจากคู่ครองนะครับ คู่ครองเพศตรงข้ามนะครับว่าราศีเมษ มีดาวศุกร์นะครับที่เป็นดาวการเงินแล้วก็เป็นดาวคู่ครองนะครับ ดาวดวงนี้นะครับนะฮะโคจรเคลื่อนที่ไปอยู่ที่ตำแหน่งมหาจักรเลยนะครับ ก็ถือว่า ในแง่การพยากรณ์แล้วถือว่าใช้ได้นะครับดีเลยนะครับคือความสำเร็จความยิ่งใหญ่นะครับในเรื่องการเงินแล้วก็ความรักด้วยนะครับการทำธุรกิจที่มีหุ้นส่วนก็จะดีนะครับคราวนี้สื่อนำโชคก็พิจารณาเลยครับคู่ครองเพศตรงข้ามนะครับคู่ครองเพศตรงข้ามก็คือไม่ว่าจะแต่งงานแล้วหรือยังไม่แต่งงานเนี่ย ถือว่าเป็นสื่อนำโชคให้กับราศีเมษได้ทั้งหมดเลยนะครับจุดต่อมาครับก็คือเอกสารนะฮะแต่เป็นเอกสารที่จำเพาะเจาะจงนะครับว่าต้องเป็นเอกสารที่เกี่ยวกับการเงินนะครับ คือไม่ใช่เอกสารแบบทั่วไปนะครับบางทีบางคนเนี่ยอาจจะทำงานเกี่ยวกับเอกสารแบบเยอะอยู่แล้วนะครับหรือว่ามีกิจธุระนะครับธุรกรรมต่างๆที่ต้องทำเกี่ยวกับเอกสารเยอะในช่วงนี้ นะอาจจะจับจุดไม่ถูกใช่ไหมครับแต่ว่าอันเนี้ยนะครับ โฟกัสให้เลยนะครับว่าต้องเป็นเอกสารที่เกี่ยวกับการเงินนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง <laughs> อาจจะถ้าไม่เกี่ยวกับการเงินก็อาจจะเกี่ยวกับเอกสารที่เกี่ยวกับคู่ครองก็ได้นะครับก็ลองดูว่าสตอรี่ชีวิตคุณตอนนี้ไปเกี่ยวพันกับเรื่องอะไรนะครับแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันเนาะ แนวทางเสริมดวงครับราศีเมษเนี่ยอย่างแรกเนี่ยให้เน้นไปทำเ, เกี่ยวกับการทำบุญลงศพนะครับทำบุญลงศพผ้าขาวห่อศพทำบุญให้ศพไม่มีญาติแล้วก็เป็นเจ้าภาพงานศพนะครับ อย่างที่สองเนี่ยทำบุญเกี่ยวกับคนแก่คนเฒ่าคนชราครับบ้านพักคนชราต่างๆนะครับอย่างที่สามก็อิฐหินปูนทรายถวายวัดครับเป็นเรื่องของเสนาสนะต่างๆนะครับนะโบสถ์วิหารต่างๆครับทำเกี่ยวกับสิ่งปลูกสร้างแบบนี้นะครับก็เสริมชะตาเรื่องของโชคลาภในงวดนี้นะครับ เลขนำโชคสามหมายเลขครับราศีเมษได้แก่ศูนย์ สาม หกนะครับศูนย์ สาม หก สีนำโชคเน้นสีขาวสีชมพูแล้วก็สีฟ้านั่นเองนะครับ ต่อมาครับเรามากันที่ราศีและลัคนาราศีพฤษภนะครับ พฤษภเนี่ยสื่อนำโชคนะครับ โดดเด่นในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งเร้นลับหรือสถานสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ชาวราศีพฤษภรวมไปถึงลัคนาพฤษภที่ได้ไปวัดไป สถานที่ทางศาสนาได้ไปทำบุญได้ไปปฏิบัติธรรมอะไรต่างๆนี่คือสภาวะที่จะเป็นสื่อนำโชคให้กับพฤษภนะครับอย่างโดดเด่นเลยนะครับ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆไม่ได้จำกัดศาสนา จะเป็นวัดวาอารามนะโบสถ์วิหารโบสถ์คริสต์นะครับหรือจะเป็น มัสยิดนะครับหรือศาลเจ้าจีนคือได้หมดนะครับแล้วแต่ว่า เราจะ ศาสนาอะไรนะครับนะบอกไว้กลางๆคือสถานที่ ศักดิ์สิทธิ์หรือว่าสถานที่ทางศาสนานะครับ โดยส่วนตัวพฤษภช่วงนี้ยังได้อานิสงส์นะครับอานิสงส์จากเรื่องของดาวพระเกตุกับมฤตยูที่โคจรสัมพันธ์กันเนี่ยนะครับเป็นดาวยานอย่างรู้ทั้งคู่ก็จะส่งผลให้พฤษภเนี่ยเซนส์ดีลางสังหรณ์แม่นนะครับเวลาที่สังหรณ์ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหรืออะไรจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ก็มักจะเกิดขึ้นจริง ในตลอดระยะเวลาสองเดือนครึ่งนะครับก็คือมกรากุมภานะครับมีนาเนี่ยก็ประมาณครึ่งเดือนนะฮะ ในช่วงนี้ก็จะคนก็จะมาหลอกไม่ได้ <laughs> พฤษภจะเซนส์ดีฮะลางสังหรณ์แม่นนะครับแล้วก็จะรู้แบบมารู้หลบเป็นเขาเรียกว่ารู้หลบหลีกนะฮะไหวพริบดีนะครับประมาณนี้นะครับ อ่าแล้วก็ พฤษภยังพิจารณาอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการเจ็บป่วยนะครับเรื่องของสุขภาพเนี่ย ดาวมฤตยูนะครับก็ทับลัคนาราศีอยู่นะครับแล้วก็ พฤหัสเองเนี่ยมาอยู่ในเรื่องการเงินนะเพราะฉะนั้นถ้าคุณเนี่ย มีการใช้จ่ายไปกับเรื่องของสุขภาพการเจ็บป่วยแล้วก็จะพลาดไม่ได้เลยนะครับเรื่องของบิลค่ายาต่างๆบิลค่ายานะครับเลขห้องโรงพยาบาลนะฮะยอดเงินที่มาซื้อซื้อซื้อยาทานอย่างเงี้ยก็ได้ นะครับ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์เอ่ยนะครับหรือจะเป็น เลขจากการเจ็บป่วยอะไรเงี้ยนะครับก็ยังเป็น สื่อนำโชคที่เหนียวแน่นอยู่นะครับ นะเพราะว่าอย่างข่าวที่แล้วเนี่ยหมอแมนนี่ลัคนาพฤษภเนี่ยพอดูดวง ส่วนตัวและว่าช่วงปีใหม่เนี่ยมีโดดเด่นแล้วนะเรื่องสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อะไรเงี้ยนะครับก็ไป ไหว้พระนะครับที่วัดพระธาตุช่อแฮนะครับแล้วก็ซื้อลอตเตอรี่ที่นั่นปรากฏว่าก็ถูกเลขหนึ่งหกก็ได้จากที่นี่แหละ นะฮะก็เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ <laughs> รอบนี้ก็ยังต้องเน้นในเรื่องเกี่ยวกับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่นะครับ แนวทางเสริมดวงนะครับพฤษภเนี่ยก็อย่างแรกเลยทำบุญลงศพนะครับทำบุญเกี่ยวความเป็นความตายนะทำบุญลงศพผ้าขาวห่อศพนะทำบุญให้ศพไม่มีญาติเป็นเจ้าภาพงานศพหรือว่าออกทรัพย์ปัจจัยในการซ่อมหรือว่าสร้างนะครับเมรุเผาศพนะครับ อย่างที่สองนะครับเรื่องของจิตวิญญาณเลยนะครับก็ปฏิบัติธรรมนะวิปัสสนากรรมฐานถือศีลปฏิบัติธรรมเลยนะสวดมนต์ภาวนานะครับประมาณนี้นะนี่คือพฤษภเลขนำโชคสามหมายเลขครับราศีพฤษภได้แก่ห้าศูนย์หกนะครับห้าศูนย์หกสีนำโชคเน้นสีส้มสีเหลืองและสีฟ้านะครับ ต่อมาครับเรามากันที่ราศีและลัคนาราศีมิถุนนะครับมิถุนหรือเมถุนนั่นเองนะฮะ ราศีมิถุนเป็นราศีที่ขึ้นชื่อได้ว่าในปีหกเก้านี้นะครับนี่คือราศีที่ดวงดีที่สุดนะครับดวงดีดวงรุ่งพุ่งแรงนะรุ่งโรจน์รุ่งเรืองนะต่อยอดได้หลายๆอย่างมีความสำเร็จเกิดขึ้นนะครับนั่นคือในเรื่องของมาตรฐานความมั่นคงในดวงชะตา นะครับวันนี้นะครับดูกันเรื่องของโชคลาภนะสื่อนำโชคของคุณในงวด สิบเจ็ด มกรานะครับคู่ครองเพศตรงข้ามนะพลาดไม่ได้นะครับคู่ครองคนรักเพศตรงข้ามนะเพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวคู่ครองนะครับถอยมาทับ มิถุนเนี่ยวันที่ยี่สิบสามธันวาหกแปดปีแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวทับไปอีกประมาณห้าเดือน อ่าห้าเดือนเนี่ย ถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมเอาจริงๆก็ นะ ห้าหกเดือนนะประมาณนั้นแหละนะครับห้าเดือนห้าเดือนนะครับพอเข้าสู่มิถุนายนแล้วพฤหัสย้ายนะออกจากการทับเรือนชะตาไม่ได้ย้ายไปไหนไกลก็ย้ายไปเป็นมหาอุดในเรือนการเงินก็ทำ <coughs> ก็เลยส่งผลให้ ดวงดีต่อเนื่องนะตลอดปีนะครับ ในงวดนี้นะครับคู่ครองเพศตรงข้ามนะครับก็ยังเป็นสื่อนำโชคให้เราได้อยู่นะครับเสริมนิดนึงก็คือญาติผู้หญิงหรือว่าคุณแม่นะครับแต่อาจจะโดดเด่นไปในเรื่องของ ญาติผู้หญิงในฝั่งแฟนของเรานะครับหรือว่าคุณแม่ของ คู่ครองของเราอาจจะเป็นแบบแม่ย่าใช่ไหมอ่า อ่าคนที่เป็นสุภาพสตรีเนาะก็อาจจะมีแม่สามี อันนี้เป็นสื่อนำโชคให้เรานะครับอ่าส่วนใครไม่มีก็พิจารณานะว่าญาติผู้ใหญ่ผู้หญิงอะไรเงี้ยที่น่าสนใจ นะว่าเป็นสื่อนำโชคให้ได้อะไรเงี้ยก็ลองดูนะครับหรือถ้าไม่มีจริงๆนะครับก็เป็นคู่ครองของเราแฟนของเรานะครับหรือถ้าไม่มีคู่ครองนะแต่มีที่แบบ พูดคุยกันเป็นเพศตรงข้ามเฉยๆก็ได้ นะครับยังไม่ต้องมีสถานะก็ได้แต่เป็นเพศตรงข้าม ที่เรารู้จักสนิทชิดเชื้อใกล้ชิดในช่วงนี้เป็นพิเศษนะครับก็เป็นสื่อนำโชคได้นะครับหลายๆอย่างเนี่ยมันไม่ได้ฟิกตายตัวอยู่แล้วนะฮะลองดูนะฮะสื่อนำโชคตามนี้นะครับสำหรับมิถุนนะครับ แนวทางเสริมดวงนะครับอย่างแรกก็ทำบุญเกี่ยวกับความรู้นะครับการให้ความรู้ หนังสือหนังหาตำราเรียนนะครับนะก็ให้เด็กๆก็ได้นะครับ สองนะครับทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาล นะครับก็กว้างๆเลยจะทำอะไรก็ได้ให้ทำบุญให้กับโรงพยาบาลนะครับและอย่างสุดท้ายนะครับก็คือทำบุญเกี่ยวกับน้ำนะครับน้ำ ดื่มบริสุทธิ์นะครับให้ลงท้ายด้วยสิบห้านะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปริมาณหรือว่ามูลค่านั่นเองนะครับ เลขนำโชคสามหมายเลขครับราศีมิถุนได้แก่ สองเจ็ดห้า สองเจ็ดห้านะครับสีนำโชคครับเน้นสีขาวสีม่วงและสีส้มนั่นเองนะครับ และนี่คือสามราศีนะครับ เมษพฤษภมิถุนนะครับขอให้เฮงๆปังๆกันทุกท่านนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามกันในราศีถัดๆไปครับ